อัศจรรย์วันพระขึ้น15 ค่ำ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อบัณฑิตเลี้ยงดูท่านผู้มีศีลประพฤติพรหมจรรย์ และอุทิศทานให้แก่เทวดา เทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิต ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรฉะนั้น คนที่เทวดาอนุเคราะห์แล้วย่อมพบเห็นแต่สิ่งที่เจริญทุกเมื่อ หลวงพ่อธรรมชโยเคยให้โอวาทไว้ว่า ทุกวันพระขึ้น15 ค่ำ จะมีกิจกรรมทั้งในเทวโลกและในยมโลก ในเทวโลก เหล่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะมาประชุมกันที่สุธรรมาเทวสภา ท้าวสักกะขึ้นธรรมาสน์และแสดงธรรมให้เทวดาตั้งอยู่ในความไม่ประมาท หมั่นเจริญพุทธานุสติ ย้ำเตือนให้บูชาพระจุลามณีเจดีย์ จากนั้นจะมีการประกาศการทำบุญของหมู่มนุษย์ในช่วงที่ผ่านมา ถ้าใครทำบุญใหญ่ก็จะประกาศชื่อให้เทวดาได้อนุโมทนาเป็นอันดับแรก และตามด้วยบุญเล็กบุญน้อยตามลำดับ ส่วนในยมโลก กุมภัณฑ์เจ้าหน้าที่จะหยุดการลงทัณฑ์ทรมาน สัตว์นรกมีโอกาสได้หยุดพัก วันนี้จึงรับบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้ได้อย่างเต็มที่ สัตว์นรกได้รับบุญแล้ว อายุก็จะสั้นลง ระยะเวลาในการรับทัณฑ์ทรมานลดลง ชีวิตในปรโลกนั้น ไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการค้าขาย มีความสุขได้ด้วยบุญที่ตนเองได้กระทำไว้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ และบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้ วันพระจึงเป็นวันของการแสดงความกตัญญูกตเวที เป็นวันสงเคราะห์ญาติในปรโลก